โลกที่มีฉันและเธออยู่เคียงข้างกัน ก็คงจะอบอุ่นทุกวัน ให้สมที่ฉันรอ
สนุกสนาน มัน ซึ้ง ฮาน้ำตาเล็ด ถือว่าครบรสกันเลยทีเดียวสำหรับคอนเสิร์ต Love is Unplugged เล็กจนเวอร์ 4D ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อค่ำวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี งานนี้แฟนเพลงนับหมื่นคนที่มาให้กำลังใจเหล่าศิลปิน Love is พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สนุกเวอร์ มันเวอร์ และคุ้มเวอร์เวอร์ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบหลาย ๆ ปีของค่ายเพลงรักอย่าง Love Is ที่ครั้งนี้ได้รวมพลศิลปินในค่าย ตั้งแต่ต้นตระกูลจนถึงสมาชิกใหม่ในบ้าน และศิลปินรับเชิญที่มาเซอร์ไพรส์ช่วยเรียกเสียงกรี๊ดรวมทั้งหมดแล้วกว่า 40 ชีวิต งานนี้เขาก็ขนเพลงฮิตมาเล่นกว่า 50 เพลง ซึ่งแต่ละวงต่างงัดอาวุธลับและไม้เด็ด ที่ตัวเองได้ซุ่มซ้อมมาโชว์กันแบบไม่มีใครยอมใคร
ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย
มันจึงเป็นความรัก เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า cry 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 ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งเธอ ว่าเธอยังรักฉันทำไม
เห็นแต่ละคนโชว์ไม้เด็ดกันขนาดนี้ก็เพื่อชิงตำแหน่ง World Top Iron Man รางวัลใหญ่ของการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ที่วัดจากเสียงกรี๊ดของแฟนเพลง ด้วยเครื่องตรวจวัดเสียงระดับคุณภาพ ซึ่งผู้ที่ได้รับเสียงกรี๊ดไปอย่างท่วมท้นถล่มทลาย แบบไม่มีข้อกังขาและซิลรางวัลนี้ไปคือวง B5 นั่นเองค่ะ
อาจไม่เคยอยู่ในสายตา เหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ หากลองคิดดูสิ่งที่อยู่ก่อนจะทิ้งไปจากวันนี้จะไม่เสียใจ
จากนั้นปิดท้ายความสนุกและความสุขในค่ำคืนนี้ ที่ล่วงเลยมากว่า 5 ชั่วโมง โดยศิลปินทุกคนได้ออกมาช่วยกันร้องบรรเลง เพื่อมอบให้กับแฟนเพลงที่ยังคงยืนหยัดและอยู่ให้กำลังใจกันจนวินาทีสุดท้าย ในคอนเสิร์ต Love is Unplugged เล็กจนเวอร์ 4D ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งงานโปรดักชั่นคุณภาพของ BEC Tero Entertainment เลยล่ะค่ะ
วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาวันถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไปอ้าว
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟังว่าฉันนั้นคิดถึง
Audio Jungle.